วันนี้นะคะยิจะพาทุกคนมาพบกับรถเก๋งสวยหรูดูแพงแบรนด์ดังยอดนิยมนะคะ ที่มาในราคาแค่ 359,100 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งงวดเบาๆเพียง 6,975 บาทค่ะ จะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีนะคะ เซลล์อีฟประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาวังสามหมอนะคะ วันนี้นะคะอีฟจะพาทุกคนมาพบกับรถหรูแบรนด์ดังนะคะ เป็นแบรนด์ยอดนิยมกันเลยนะคะ กับเจ้า Honda Civic 1.8 ปี 2011 นะคะ ที่มาในราคาแค่ 359,100 บาทเท่านั้นนะคะ รถจะสวยขนาดไหนนะคะ ฟังก์ชันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ของด้านหน้านะคะกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ จะมีแบรนด์ Honda ด้านหน้านะคะ ส่วนข้างล่างนะคะจะเป็นรังผึ้งนะคะ ออกแบบรับกันอย่างดุดันทรงสปอร์ตสวยงามมากนะคะ ไฟตาโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากนะคะ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวของเราจะข้างนะคะ ยังสวยยังใหม่อยู่นะคะ พร้อมมือจับแบบโครเมียมนะคะ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้ไปรับรองคุ้มมากนะคะ ทรงสปอร์ตสวยงามไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ ด้านในนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ระบบทุกอย่างจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ มีหน้าจอสัมผัสนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ หน้าจอด้านในนะคะจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ เวลาที่เราสตาร์ทรถนะคะ เราสามารถดูอัตราการเร่งได้ที่ด้านหน้าได้เลยนะคะ นี่นะคะ เสียงยังแน่นมากนะคะ ส่วนหน้าจอด้านหน้านะคะ จะเป็นระบบสัมผัสนะคะ ฟังเพลงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ทุกอย่างเลยนะคะ จะเป็นระบบแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เข็มไมล์ตัวนี้นะคะ อยู่แค่ 200,000 นิดๆนะคะ ไม่ถือว่ามากนะคะสำหรับรถปี 2011 นะคะ นะคะ เป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะคะ เกียร์ ออโต้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเบรกมือนะคะ เบาะก็ยังดีอยู่สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่นะคะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างมากนะคะ จะมีที่วางแก้วให้นะคะ แล้วก็จะมี เข็มขัดนิรภัยให้นะคะ 3 ที่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู ภายในห้องเครื่องกันดีกว่า แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นในระบบห้องเครื่องนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 1,800 นะคะ เป็นเครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ 140 แรงม้านะคะ ตัวนี้สภาพเครื่องยังดีอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ดูรีวิวกันจบไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะที่ 0855815739 นะคะเซลอีทนะคะ อยากได้รถสวยๆคันนี้นะคะโทรกริ้งกรางเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาวังสามหมอ Channel ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับคันนี้นะคะ ราคาแค่ 359,100 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆแค่ 6,975 บาทเท่านั้นค่ะ เต็นท์ของเรานะคะมีโปรโมชั่น รับรถเริ่มต้นที่ 1,900 บาทนะคะ จะมี ของแถมฟังก์ชันอะไรต่างๆนะคะ แถมมากมายเลยนะคะ ถ้าอยากรู้สนใจให้กดติดตามและโทรหาเราได้ที่ 0855815739 เซลอีทค่ะ